สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Medic ตามที่มีคนอยากให้ผมเล่นมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็มันฮาโลวีนจบแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องแต่งตัวเป็นเซตฮาโลวีนแล้วเพราะมันไม่มีใครเห็นแล้วเพราะฉะนั้น ต้องแต่งตัวแบบนี้ชีถึงจะเรียกว่าช่องเรา <laughs> โอเค หาห้องเลยดีกว่า ผมว่ารู้สึกผมอยากเล่นแบบ Capture the Flag อะ แค่นี้กันอยากเล่น map แบบ map สว่างสว่างบ้าง เล่น map มืดๆมาหลายรอบแล้ว เล่นไม่ได้ที่ถูกต้องเราต้องฮิวให้ครบทุกคน แต่ผมจะไม่ทำมันเราจะฮิว scout เราจะเป็น Pocket Medic เราจะไม่ยุ่งกับ Pyro เพราะเราผมเกลียด Pyro thank you โอ้ยฮิวหลายคนบ่ได้เอ้ย เอารีบตายกันซะงั้น อย่าเพิ่งรีบตายสิ มา อู้มีแต่คนต้องการเลือดโอ้โอ้ยจะเต็มละ90แล้ว โอ้โหลูกธนู โอ้โอ้ แอบไม่อูเบอร์จะเต็มอยู่เลย โยฮู อ้าว engineer ตาย โก้ เชดอูเบอร์ชีโอ้มา เชด bro <laughs> Engineer ทำอะไร
Cheeseburger.
อุ้ย อู้เลือด อุ้ย The heavy is a spy. อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ อุ้ยรู้สึกโกง รู้สึกโกง โอ้โอ้เพื่อนเริ่ม โอเค ผมเริ่มไม่ให้เขาออกมาเลยเนี่ย Most balanced game of Capture the Flag ใช่แล้ว โอ้โอ้โอ้ Uber มาแล้ว Uber มาแล้ว อดเลย ทุกคนได้ฮิวนะครับ ทุกคนต้องได้ฮิว เอ้ Soldier ยา ไป โอ้ อุ้ย ไม่ผมเห็นมัน กดเรียบร้อยสวยมากสวยมากสวย อู้อู ถอยดีกว่า เฮ้ย มาจากไหนอะ มามาก นี่ผมฮิวจนได้ที่หนึ่งเลยเนี่ย healing มาแล้ว9,000เฮ้ย Soldier คนใหม่มา อดเลย You deserve a medal dog.
We have taken the enemy intelligence.
ไม่ ปืน Medic มันย้อยอะมันยิงยาก โอเค หนีดีกว่า จบเลยละกันให้เพื่อนเขา ชิวๆกันเราจะจบ เรียบร้อย เย้ที่หนึ่ง